ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยมหาศึกล้างพิภพตอนที่ เก้าสิบแปด นะครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาในตอนที่ เก้าสิบแปด ในห้วงอวกาศในตอนนี้กองยานของตระกูลนั่วหลันซานกำลังเดินทางมายังกาแล็กซี่ทางช้างเผือกจากนั้นภายในตัวยานก็ได้มีลูกเรือเข้ามารายงานกับกัปตันว่ายังไม่สามารถติดต่อกับปู้หลัวได้ตัดมาทางบ้านใหม่ของหลัวเฟิงที่หลัวเฟิงก็ได้อยู่กับพี่ใหญ่และพี่รองจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ถามบาบาตะว่าตรวจเจอหรือยังบาบาตะจึงรายงานไปว่าระบบยานของปู้หลัวนั้นนางได้ทำลายระบบยานไปแล้วแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของตระกูลบาบาตะก็ได้อธิบายต่อไปว่าตระกูลนั่วหลันซานนั้นเมื่อ แปดหมื่น ปีก่อนถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าตัวนั่วหลันซานเองซึ่งก็อยู่ระดับจักรวาลเมื่อ แปดหมื่น ปีก่อนเขานั้นได้ก้าวสู่ระดับจักรวาลแล้วพลังของเขาในตอนนี้อยู่ที่จักรวาลขั้นเก้าซึ่งนั่วหลันซานนั้นเป็นผู้นำตระกูลรุ่นแรกพร้อมกับชื่อของเขานั้นก็ได้กลายเป็นนามสกุลของตระกูลในเหล่าลูกศิษย์สายตรงของตระกูลนั่วหลันซานมีอยู่หกคนซึ่งเป็นระดับจักรวาลเช่นกันในสองคนนั้นเป็นลูกหลานรุ่นหลังๆของนั่วหลันซานและเป็นหมายเลขสองและเลขสามของนั่วหลันซานและก็ยังเป็นผู้นำตระกูลคนปัจจุบันส่วนผู้หลัวนั่วหลันซานคือหลานแท้ๆของผู้นำตระกูลคนปัจจุบันซึ่งในตำแหน่งในตระกูลของคนผู้นี้ก็ไม่ธรรมดาทางหลัวเฟิงหงและเหลยชินที่ได้ฟังข้อมูลจากบาบาตาก็พากันเครียดและคิดว่าในตระกูลนั่วหลันซานนั้นมีระดับจักรวาลตั้งเจ็ดคนบาบาตานางก็ได้อธิบายต่อไปอีกว่าตระกูลนั่วหลันซานนั้นมีแต่คนมีพรสวรรค์สูงๆหลังจากบรรลุถึงระดับจักรวาลแล้วก็จะขยับขยายรับสิทธิ์สิทธิ์แต่ละคนนั้นก็มีสิทธิสูงส่งต้องบรรลุถึงระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าและหลังจากที่สร้างตระกูลนั่วหลันซานแล้วก็จะสร้างอาวุธของตระกูลที่มีชื่อเรียกว่าองครักษ์นั่วหลันซานขึ้นมาหนึ่งหน่วยความสามารถของแต่ละคนก็อยู่ระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าซึ่งองครักษ์ก็มีมากกว่า แปดพัน คนเลยทีเดียวผ่านมา แปดหมื่น ปีจักรวรรดิคาโลตระกูลนั่วหลันซานก็กลายเป็นตระกูลใหญ่อันดับสามของจักรวรรดิคาโลในสังกัดจักรวรรดิขุนเขามังกรดำหลัวเฟิงจึงถามขึ้นว่ากองยานที่จะมาบุกโลกในครั้งนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างบาบาตะจึงรายงานข้อมูลต่อไปว่ายานที่กำลังจะมาบุกลุกลานโลกในครั้งนี้มีศิษย์สายตรงของนั่วหลันซานคือภูล่าเป็นผู้นำทัพพร้อมกับศิษย์สายตรงอีกเจ็ดคนที่มาคอยช่วยเหลือและองครักษ์นั่วหลันซานอีกสามสิบคนที่ติดตามแปดคนนี้มาแล้วก็ผู้แข็งแกร่งระดับดาวฤกษ์อีกมากกว่าพันคนระดับดาวเคราะห์มากกว่า หนึ่งหมื่น คนเหลยชินที่นั่งฟังอยู่นานก็ได้ลุกขึ้นและถามไปว่าเพราะเขากับพี่ใหญ่ก็แค่ระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้าต่อให้เผ่าพลังชีวิตก็คงสู้ได้แค่ระดับดาวฤกษ์ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นและคิดว่ายังไงก็ไม่มีโอกาสชนะเลยสักนิดทางด้านกองยานของผู้ลุกลานจากตระกูลนวดหลันซานซึ่งศิษย์สายตรงของภูล่าก็ได้บ่นให้กับผู้หลัวว่าผู้หลัวคิดว่าตัวเองอยู่สูงหรือไงอยู่บนจุดที่สามารถเหยียบหัวพวกเขาได้อย่างนั้นจริงหรือพร้อมกับก็บ่นว่าผู้หลัวยังไม่บอกข้อมูลของโลกเลยสักนิดและคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างแต่หัวหน้ากองยานภูล่าก็ได้ห้ามเขาเอาไว้เสียก่อนเพราะภูล่าก็คิดว่ายังไงก็ยังมีเวลาอีกสามเดือนกว่าจะถึงโลกและคิดอีกว่ายังไงก็ได้โลกแน่นอนทางด้านหลัวเฟิงที่ได้คำนวณคู่ต่อสู้และฝ่ายของตนเองแล้วจึงคิดว่าระดับมันห่างกันเกินไป ถ้าหากตัดสินกันตรงๆคงไม่มีโอกาสชนะแน่แต่พี่ใหญ่ก็ได้บอกหลัวเฟิงไปว่าแต่เราก็จะไม่สู้ไม่ได้เพราะโลกนั้นจะถูกยึดมนุษย์จะตกเป็นทาสเหมือนหลัวเฟิงจะคิดอะไรบางอย่างออกได้และบอกไปว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถเป็นเจ้าของโลกได้ซึ่งสิ่งที่หลัวเฟิงหมายถึงนั้นก็คือหลัวเฟิงจะซื้อโลกหงและเหลยชินที่ได้ยินก็ต่างพากันตกตะลึงจากนั้นบาบาตะนางก็ได้เริ่มอธิบายว่าตามกฎของจักรวาลขุนเขามังกรดำแล้วหากพบดวงดาวไร้เจ้าของตามราคาระดับดาวนั้นราคาสูงสุดอยู่ที่สามล้านล้านเหรียญมังกรดำหากสามารถจ่ายได้จะสามารถซื้อดาวดวงนั้นไว้ได้หากดวงดาวที่หลัวเฟิงกลายเป็นเจ้าของที่ทางการจักรวรรดิขุนเขามังกรดำยอมรับถึงแม้ตระกูลนั่วหลันซานจะเป็นตระกูลใหญ่อันดับสามของจักรวรรดิคาโลแต่ในสายตาจักรวรรดิขุนเขามังกรดำอารยธรรมระดับกลางของจักรวาลจักรวรรดิซิลเวอร์บูและจักรวรรดิขุนเขามังกรดำก็เป็นเพียงอำนาจเล็กๆไม่มีอะไรน่าสนใจหากได้การยอมรับจากทางการของขุนเขามังกรดำตระกูลนั่วหลันซานก็ไม่อาจจะแตะต้องได้เลยชินที่ได้เห็นจำนวนเงินที่ใช้ซื้อโลกขนาดนี้จึงเข้าไปถามหลัวเฟิงว่าหลัวเฟิงมีเงินจ่ายขนาดนั้นเลยงั้นหรือจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้บอกไปว่าเขานั้นสามารถจ่ายได้เพียงแต่เขานั้นต้องไปถึงระดับดาวฤกษ์ให้ได้เสียก่อนซึ่งมันก็จะปลดล็อกบัญชีอันแรกที่อาจารย์ฮู่เหยียนปอนั้นได้ทิ้งเอาไว้ให้ได้และหลัวเฟิงก็มั่นใจว่าถึงเงินในบัญชีจะมีจำนวนน้อยที่สุดแต่ก็เป็นเงินมรดกของผู้ที่อยู่ระดับอมตะเงินจำนวนนี้ต้องมหาศาลอย่างแน่นอนบาบาตะจึงเข้ามาคุยกับหลัวเฟิงว่าถึงร่างเดิมสัตว์ประหลาดเขาทองของเขาจะอยู่ที่ระดับดาวฤกษ์แต่บัญชีธนาคารระดับจักรวาลก็ไม่ยอมรับในฐานะสัตว์ประหลาดเขาทองหลัวเฟิงต้องยืนยันตัวตนในฐานะมนุษย์เท่านั้นในตอนนี้ร่างกายเนื้อของหลัวเฟิงอยู่ที่ระดับดาวเคราะห์ขั้นหกระดับพลังจิตก็อยู่ที่ระดับดาวเคราะห์ขั้นแปดแต่หลัวเฟิงก็มั่นใจว่าจะบรรลุถึงระดับดาวฤกษ์ได้ตัดมาช่วงเช้าของอีกวันครอบครัวของหลัวเฟิงก็ได้พากันมาส่งหลัวเฟิงที่หน้าบ้านซึ่งหลัวเฟิงหงและเหลยชินก็กำลังจะออกไปจากนอกโลกอีกครั้งทันทีที่หลัวเฟิงออกเดินทางก็ได้สั่งให้บาบาตาเลือกดาวที่จะไปประจำของขุนเขามังกรดำที่อยู่ใกล้โลกที่สุดและมีธนาคารดาราจักรแห่งจักรวาลด้วยเพราะหลัวเฟิงจะฝึกฝนที่นั่นทันทีที่หลัวเฟิงบรรลุถึงระดับดาวฤกษ์แล้วก็จะสามารถมารับมรดกของอาจารย์ได้ทันเวลาเพียงไม่นานบาบาตานางก็ได้คัดดาวที่จะไปซึ่งก็คือดาวผ่ามรกตทางหงเองก็คิดว่าถึงจะเป็นเวลาสามเดือนกว่าผู้ลุกลานจะมาถึงแต่ก็ไม่รู้เวลาที่ชัดเจนในการลงจอดหากพวกมันมาถึงก่อนที่หลัวเฟิงจะบรรลุระดับดาวฤกษ์มนุษย์คงจะเป็นอันตรายอย่างมากแน่หลัวเฟิงจึงคิดว่าเพราะอย่างนั้นเขาจึงสร้างแผนสองขึ้นมาจะสร้างที่หลบภัยที่มีพลังป้องกันบนโลกไว้จากนั้นบาบาตะก็ได้แสดงฐานหลบภัยให้กับหงและเหลยชินดูซึ่งมันก็มีฐานระดับ A ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญมังกรดำฐานระดับ B ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านเหรียญมังกรดำฐานระดับ ซี สาม ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญมังกรดำฐานระดับ ซี ห้า ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญมังกรดำขนาดของมันสูงหนึ่งร้อยเมตรมีสามสิบชั้นจุคนได้สามร้อยล้านคนกว้างสิบกิโลยาวสิบกิโลและยังมีระดับ ซี สาม ที่ราคาถูกจุคนได้สามสิบล้านคนสูงหนึ่งร้อยเมตรกว้างสองกิโลยาวสองกิโลราคาอยู่ที่ แปด พันเก้าร้อย ล้านเหรียญมังกรดำซึ่งหงก็คิดว่าหากจะป้องกันผู้ลุกลานที่อยู่ระดับดาวฤกษ์สี่สิบคนของศัตรูก็ต้องเป็นฐานระดับ C เท่านั้นแต่หลัวเฟิงเขาก็บอกว่าเขานั้นเหลือเงินจากการขายกงล้อดาบโค้งแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญมังกรดำจะซื้อฐานระดับ C ที่ราคาถูกที่สุดก็ยังไม่ได้หลัวเฟิงจึงคิดว่าครั้งนี้จะขายของตัวเองเพื่อจะแลกเป็นเงินอีกครั้งซึ่งบาบาตะนางก็ได้เสนอให้ขายยานมังกรดำ เอ็กซ์ แปดสิบเอ็ด ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญมังกรดำถึงจะขายยานมังกรดำไปแล้วก็จะสามารถใช้ยานของปู้หลัวได้ซึ่งยานของปู้หลัวก็ราคาอยู่ที่แปดร้อยล้านเหรียญมังกรดำหลัวเฟิงก็คิดขึ้นได้ว่าเก่าเซิงเป็นคนที่ชื่นชอบยานอวกาศมากแต่บาบาตะนางที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่าเจ้าอ้วนคนนั้นดูเหมือนว่าจะมีเงินก็จริงแต่ก็ยังไม่สามารถซื้อยานมังกรดำ เอ็กซ์ แปดสิบเอ็ด ไว้ได้หลัวเฟิงก็คิดว่าจะให้เก่าเซิงนั้นติดต่อหาผู้ซื้อที่เหมาะสมให้แทนจากนั้นติดต่อไปที่เก่าเซิงทันทีระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินทางไปดาวผามรกตก็ฝึกฝนด้วยการสู้กันในโลกเสมือนซึ่งแบบฝึกการต่อสู้ก็เป็นแบบสองต่อหนึ่งหงและเหลยชินเจอกับหลัวเฟิงหลัวเฟิงที่โดนหงและเหลยชินเข้าขากันอย่างดีทำให้เขานั้นโดนปลดอาวุธทั้งหมดเขาที่กำลังจะพ่ายแพ้ก็ได้ระเบิดพลังของสัตว์ประหลาดเขาทองออกมาทำให้หลัวเฟิงนั้นเป็นฝ่ายชนะไปหลังจากที่จบการต่อสู้หงก็คิดว่าสภาพจิตใจของหลัวเฟิงยังไม่นิ่งพอทำให้จิตใจว้าวุ่นเมื่อโดนลุมโจมตีแต่หลัวเฟิงก็ได้ให้เหตุผลว่าจากการร่วมมือต่อสู้อย่างสมบูรณ์แบบของทั้งสองคนทำให้เขานั้นกดดันมากและมันก็ผ่านไปห้าวันแล้วก็ยังรู้สึกว่าการฝึกฝนของตนเองนั้นยังช้าเหมือนเดิมจึงไม่ค่อยมั่นใจว่าในอีกสามเดือนจะบรรลุถึงระดับดาวฤกษ์ได้หรือไม่แต่พี่ใหญ่หงก็ได้เข้ามาให้กำลังใจหลัวเฟิงว่าหากใจร้อนเกินไปมีแต่จะกระทบต่อสภาพจิตใจและก็ไม่เป็นผลดีต่อการบรรลุและพี่ใหญ่หงก็จะถ่ายทอดวิธีการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณที่มีมาแต่โบราณของจีนให้กับหลัวเฟิงมันนั้นจะช่วยให้หลัวเฟิงฝึกฝนสภาพจิตใจให้บรรลุโดยเร็วซึ่งนี่คือเหตุผลที่หงและเหลยชินที่อยู่ระดับดาวเคราะห์แต่กลับมีเขตแดนทางเหลยชินเองก็เข้ามาหาหลัวเฟิงและบอกไปว่าเขานั้นก็รู้ถึงโยคะโบราณการทำสมาธิอย่างถ่องแท้และเขาก็จะถ่ายทอดให้กับหลัวเฟิงร่วมกับวิชาฝึกฝนจิตใจของพี่ใหญ่หงจากนั้นยานของหลัวเฟิงก็ได้แจ้งว่าใกล้ถึงดาวผ่ามรกตแล้วเพียงไม่นานก็มาถึงทางด้านบาบาตาก็ได้บอกว่าเก่าเซิงที่หลัวเฟิงติดต่อไปหาคนซื้อยานมังกรดำก่อนหน้านี้เก่าเซิงก็ได้คนที่จะซื้อแล้วและก็ได้ส่งตำแหน่งดาวผ่ามรกตให้กับผู้ซื้อไปและผู้ซื้อจะมาถึงในอีกไม่กี่วันจากนั้นก็ลงจอดที่ท่าจอดของดาวผ่ามรกตซึ่งทางกองยานของตระกูลนวดหลันซานในตอนนี้ก็จะมาถึงในอีกเจ็ดสิบวันพร้อมกับทั้งสามคนก็เริ่มฝึกฝนและเพียงไม่นานผู้ซื้อก็มาถึงหงและเหลยชินก็ทำการขายให้กับผู้ซื้อซึ่งก็ขายออกไปในราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านเหรียญมังกรดำและก็ผ่านไปอีกห้าวันก็เหลือเวลาหกสิบห้าวันที่กองยานจะมาถึงโลกในตอนนี้เงินในบัญชีของหลัวเฟิงก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญมังกรดำ จากนั้นทั้งสามก็มาดูฐานที่จะซื้อ ซึ่งบาบาตานางก็ได้คำนวณการซื้อโครงการที่ดีที่สุดคือ หนึ่ง ฐานขนาดเล็กระดับ ซี สอง สี่ แห่ง ราคาอยู่ที่ หกพัน ล้านเหรียญมังกรดำ จุคนได้ ห้า ล้านคน สอง ฐานขนาดกลางระดับ ซี สอง หนึ่ง แห่ง ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านเหรียญมังกรดำ จุคนได้ สิบ ล้านคน สาม ฐานขนาดกลางระดับ ซี สาม ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ล้านเหรียญมังกรดำ ราคารวมทั้งหมดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านเหรียญมังกรดำ ทางด้านผู้ลุกรานในตอนนี้ซึ่งระบบยานก็ได้แจ้งว่าจะถึงระบบสุริยะก่อนกำหนด ตัดมาในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันหกสิบสอง ก็ได้มีการประชุมที่วังเทพสงครามร่วมกับเหล่าผู้นำห้าประเทศใหญ่ ที่ประชุมของวังเทพสงครามก็ได้เสนอความคิดเห็นว่าเพื่อรับมือกับวิกฤตกองยานต่างดาว ก็ได้อนุมัติสร้างฐานการอยู่รอด หก แห่งขึ้นบนโลก เพื่อรักษามนุษย์และทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ซึ่งในตอนนี้โลกก็ได้เริ่มสร้างฐานการอยู่รอดทั้งหมด หก แห่งบนโลกแล้ว และฐานอยู่รอดขนาดกลาง ซี สาม ที่ประจำอยู่ที่ทางเหนือของฐานทัพเจียงหนานประเทศจีน ก็ได้เปิดใช้งานเป็นทางการแล้ว และก็ได้เริ่มลำเลียงคนเข้า ซึ่งมันก็สามารถจุคนได้ถึงหมื่นล้านคน เป็นฐานอยู่รอดระดับสูงสุดของโลก ทางหลัวเฟิงหงและเหลยชินก็พากันฝึกฝนอยู่ที่ดาวมรกต พร้อมกับผู้คนทางโลกก็ต่างพากันเข้าไปยังฐานอยู่รอด เวลามันก็ได้ถอยหลังไปเรื่อยๆ เหลืออยู่ที่ สี่สิบห้า วัน สี่สิบ วัน สามสิบห้า วัน สามสิบ วัน ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน สิบห้า วัน และก็ สิบ วัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยมหาศึกล้างพิภพตอนที่ เก้าสิบแปด นะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ